วันนี้นะ ร้านอุ๊ Shop มีเรื่องเล่าของคนที่เป็นผมหงอกมาให้ฟังทุกคนนะ มีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนทุกคน เขามีปัญหาผมหงอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะ ขาวทุกคน ขาวมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ข้างซ้ายข้างขวาของเขานะคะ เต็มไปด้วยหงอกทุกคน เพราะเขาอายุ 46 แล้ว ไม่ต้องแปลกใจทุกคนว่าทำไมจึงเป็นผมหงอก จึงมีผมหงอกเยอะนะคะ ทุกคนจ๋า ทีนี้เมื่อก่อนนะ ยังไม่ได้มีมาส์กปิดผมหงอก 4YL นะคะ เข้ามานะ ก็จะมีแค่แชมพูนะคะ แชมพูสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องชะลอหงอก ก็ชะลอหงอกได้ในระดับหนึ่งแหละทุกคน แต่ผมของพี่เขาหงอกเยอะไงนะคะ ก็ยังไม่สามารถปิดผมหงอกได้นะคะ รู้ไหมว่า พี่เขาอะต้องไปย้อมผมอะเดือนหนึ่งอะสี่ครั้ง แล้วก็ครั้งละ 500 บาท เดือนหนึ่งก็ตกไป 2,000 บาทใช่ไหมทุกคน พอทีนี้หลังจากนั้นนะ เฮ้ย มีมาส์กปิดผมหงอกเข้ามา พี่คนนี้เขาดีใจมากทุกคน เขาเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ใน 1 เดือนน่ะทุกคน ที่เขาใช้ตังค์ 2,000 เนาะ 2,000 ไปค่ะ นั่นแหละนะ เขาจะปิดผมหงอกของเขานะคะ ทุกคนจ๋า แล้วทีนี้นะคะ เขาก็ได้ใช้มาส์กปิดหงอกมาทุกคนประมาณสามกระปุก สีผมของเขาใช่ไหม จากหงอกตรงนี้ใช่ไหมทุกคน หงอกซ้ายหงอกขวาทุกคน หงอกขนแมวอะ นั่นแหละ สีผมของเขาเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ใช้ไปเพียงแค่สามกระปุกนะคะ เขาใช้อย่างไรมาฟังกันค่ะ เขาบอกว่าเขาใช้คู่กับแชมพูค่ะ ทุกคนจ๋า นี่นะ เพราะว่าแชมพูช่วยในเรื่องชะลอหงอกอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้พอมาเจอมาส์กปิดหงอกค่ะ ก็เลยเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋า ถ้าไม่ได้ใช้แชมพูด้วยนะคะ สามกระปุก สีผมก็น่าจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจอะค่ะ ของผู้หญิงคนนี้นะทุกคน นั่นแหละ ฉะนั้นค่ะ ถ้าใครที่ต้องการปิดหงอกนะ ทางร้านขอแนะนำแชมพูสมุนไพร 4YL ไปช่วยในเรื่องชะลอหงอกด้วยทุกคนนะ เพราะว่าอูนี่แหละเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อายุ 40 แต่ไม่มีผมหงอก เพราะเกิดจากการใช้แชมพูสมุนไพร 4YL ค่ะ นะ นั่นแหละ แต่ถ้าใครเป็นผมหงอกค่ะ เยอะแล้วอะ แนะนำให้ใช้คู่กับมาส์กไปเลยทุกคนนะ แต่ถ้าคุณใช้มาส์กอย่างเดียวนะคะ เหมือนอย่างผู้หญิงที่อูเล่าให้ฟังนะทุกคน สามกระปุก สีผมของเขาก็น่าจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจเนาะ นะคะ น่าจะหลายกระปุกกว่านี้นะ ก็มันก็มีทางเลือกให้เราอะทุกคนนะ ว่าเราจะใช้แชมพูคู่กับมาส์ก หรือว่าจะใช้มาส์กอย่างเดียวค่ะนะ ก็ลองเปิดใจใช้ดูทุกคนนะ เพราะปัญหาผมหงอกอะมันเป็นปัญหาอะไรที่แก้ยากมากทุกคนนะ แต่เราสามารถแก้ได้ค่ะ